วัยรุ่นทั้งหลายรวมตัวรวมใจเข้ามาใกล้ๆเจอเรื่องราวดีๆเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเรียนไม่เคยหนีแฟชั่นเทรนนี้เขาว่ามันดี
ไหนลองดูสิฮิปไอดอลเป็นใครแล้วก็ฮิปชวนชิม อร่อยแค่ไหน ถ้าใครสนใจเข้ามาให้ไว แล้วจะเห็นว่า Hip Club เป็นยังไง
On tour Hip Club Hip Club on tour Hip Club
สนับสนุนโดย อยากมีรถขับหรือจะรับเงินสดกลับบ้านต้อง ลิสซิ่งกสิกรไทย
ฟิล์มกรองแสงไฮคูลเย็นไม่กลัวแดด หลังจากสัปดาห์ที่แล้วที่นิกเล่งหงเนี่ยพาเพื่อนๆไป on tour ที่ตลาดน้ำอโยธยากันใช่ไหมครับ โอ้โห แต่ว่าที่นี่ยังไม่หมดนะท่านผู้ชม เขายังมีอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าปางช้างอโยธยา จะสนุกแค่ไหนหรือว่าสนุกยังไง ไปเที่ยวกันเลยครับ
ครับท่านผู้ชมและด้านหลังนี้ก็คือนี่เลยปางช้างอโยธยาหรือว่าหมู่บ้านช้างอโยธยานั่นเองนะเป็นไงท่านผู้ชม อยากจะบอกว่าด้านในเนี่ยเขามีสัตว์ให้เขาเรียกว่าอะไรสัตว์ให้เล่นหรือว่าสัตว์เข้าให้เราได้ไปคุกคี แล้วก็ยังมีร้านอาหารอร่อยอร่อยแถมคนเนี่ยก็พลุพล่านมากๆท่านผู้ชม โอ้โห ไม่เข้าไปตอนนี้นี่จะเสียใจอย่างสุดซึ้งฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า โอเคปะพร้อมแล้วลุย let's go ครับผมท่านผู้ชมช้างเชือกนี้นะ มีนามว่าคุณยายบุญมาอายุ แปดสิบหก ปีแล้วนะท่านผู้ชมดูสิโหยังแข็งแรงอยู่เลยแล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีเนี่ยช้างเชือกนี้แหละก็คือคุณยายบุญมาเนี่ยอายุเยอะที่สุดแล้วนะป้อนอาหารกันอยู่ เดี๋ยวนิกไปรอช้างขึ้นแล้วไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่านิกขี่ช้างจะเป็นยังไง ไม่เคยขี่เหมือนกันครั้งแรกครับผม ครับผมตอนนี้นิกอยู่กับพี่คำแสงกับพี่วอกนะครับ จากเรื่องเป็นต่อเราเอามาจากใจเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นขึ้นไงครับพี่ โอ้ย เสียว โอ้แล้วผู้ชมตอนนี้เป็นการนั่งช้างครั้งแรกของนิกเลยต้องบอกว่าเสียวมาก แต่ว่าถือว่าโอเคครับตอนนี้ก็ได้ออกเดินทางมาแล้วต่อไปเส้นทางต่อไปของเรานั่นก็คือไปเจดีครับผมไปดูเจดีกัน จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีเวลานั่งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะแต่ว่าเราเนี่ยต้องย่อลงนิดนึงเพราะว่าเราไม่มีเวลาพอที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นหมดทุกอย่างถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาเห็นเองกับตาท่านผู้ชมลองมาดูเพราะว่า นิกว่าสนุกจริงๆ สุดยอดแค่นั่งเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูกันครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ตรงเจดีแล้วพี่นี่คือเจดีชื่อว่าอะไรอะครับ วัดช้างเจดีวัดช้างนั่นเองนะโห และที่นี่มีอายุนานยังอ่ะพี่ เจ็ดร้อยกว่าปีแล้วผู้ชม แล้วเรามานั่งช้างด้วยนะแล้วช้างนี่ก็อายุยาวนานเช่นกันเหมือนกันช้างตัวนี้มีอายุเท่าไหร่แล้วครับ สามสิบกว่าแล้วโอ้โหพี่เลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยป่ะครับ อ๋อคือแล้วพี่รู้จักช้างตัวนี้มาได้กี่ปีแล้วครับ โอ้นะขับยากไหมพี่ <laughs> ขับขับขี่นะขี่นะท่านผู้ชมไม่ใช่ขับแหม ต้องบอกได้เลยว่า เจ ดี เนี่ยเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วแล้วคุณนั่งช้างเนี่ยแค่ไม่เท่าไหร่เองกี่บาทเท่านั้นคุณได้มาดู เจ ดี กันนะ และยังมีอีกมากมายเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหแล้วช้างเขาเนี่ยเยอะมากๆต้องบอกว่าที่นี่น่าจะชำนาญนะดูอยู่เหมือนกัน พี่ปกตินี่ส่วนใหญ่นี่เป็นคนต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยมานั่งครับผม
มีทั้งต่างชาติมีทั้งคนไทย
อันไหนเยอะกว่ากันพี่
น่าจะเป็น ต่างชาติเยอะกว่า
ต่างชาติเยอะกว่านะก็นี่ก็อยากจะให้คนไทยนะลองหันมาดูที่ เขาเรียกว่าอะไรที่นี่ดูที่พระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่ติดกับตลาดน้ำอโยธยานะท่านผู้ชมหมู่บ้านช้างอโยธยาเนี่ยก็ลองแวะเวียนมาดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแต่คนเมืองนอกเนี่ยมาคนต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวเยอะกว่าคนไทยเองด้วยซ้ำยังไงก็คนไทยที่ยังไม่เคยเห็นอย่างนี้หรือว่ามัวแต่ออกไปต่างประเทศเนี่ยก็ลองหันกลับมา เที่ยวเมืองไทยอย่างนี้ดูเนี่ยลมก็เย็นแดดก็แรงแต่ว่ามีความสุข แล้วก็เงินก็อยู่ในประเทศไทยด้วย สุดยอดครับ
On tour. Hip Club on tour.
วัยรุ่นทั้งหลายรวมตัวรวมใจเข้ามาใกล้ๆเจอเรื่องราวดีๆ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเรียนไม่เคยหนีแฟชั่นเทรนนี้เขาว่ามันดี
ไหนลองดูสิฮิปไอดอลเป็นใครแล้วก็ฮิปชวนชิม อร่อยแค่ไหน
กลับมาแล้วท่านผู้ชมถือว่าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่านิกอยากบอกว่านิกอยากนั่งต่อนะมันสนุกจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมี พาท่านผู้ชมไปดูอย่างอื่นนะก็เลยเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูอย่างอื่นดีกว่าเดี๋ยวมันไม่เต็มที่นะ งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงเดี๋ยวเราเข้าคิวลงช้างแป๊บนึงครับเพราะว่าตอนนี้คิวช้างเยอะนิดนึงนะ